SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
Revived flight arrived.
มีวิ่งอยู่นั้นตัวงค่ะ
ตรงไหนอะพี่
มีวิ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งพี่นัท
Airdrop
Airdrop coming.
Airdrop has been delivered.
Enemy spotted.
The revived flight will
ระเบิดไผ่สารภาพมา
Enemy at
ระเบิดใคร
คนเดียวคนเดียว
Engaging the enemies.
Chip terminal almost ready.
รถมาพี่
บ้านมีตัว
วิ่งอยู่แล้วตัวหนึ่งพี่
เอ้า
เยอะ ทำไมสัตว์
Your teammate has been killed.
ค่ะ
หลังหิน
ตัวหนึ่ง
หินเลยใช่ไหมพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ฝั่งนี้ก็มีตะไน ก่อน หลังหิน ข้างบนหน้าพี่
สโนว์แม่งผิวจริง ผมก็ผิวเกิน
คนร้องสวน พักก่อนนะฮะ
เต็มหัวเต็มหัว
SPG_Thailand ฝากพี่น้องชาวเกมช่วยกดคนละ1ไลค์1 Subscribe และอีก1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ